สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ อาร์ แอล Channel นะคะ ก็มาพบกับยายเช่นเดิมนะคะ กับเหรียญโปรยทานลายสวยๆนะคะ วิธีทำก็ง่ายค่ะ แบบสวยทำง่าย มือใหม่ก็ทำได้นะคะ อุปกรณ์นะคะก็จะมีไม้บรรทัดค่ะ กรรไกร แหนบ เหรียญนะคะ ความยาวของริบบิ้นนะคะ เราใช้แค่เส้นเดียวค่ะ แต่ความยาวทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบเซนติเมตรนะคะ ที่เราใช้ความยาวมันจะยาวหน่อยนะคะ แต่ว่าเพื่อดอกที่สมบูรณ์ค่ะ ถ้าเราทำไม่แน่นนะคะ มันก็จะหลุดได้นะคะ แล้วอีกอย่างก็คือจะรูปแบบออกมาก็จะไม่สวยค่ะ ปลายด้านใดด้านหนึ่งนะคะ ก็จะตัดออกมาเป็นปลายแหลมไว้อย่างนี้นะคะ เพื่อเพื่อทำการสอดค่ะ อีกด้านนะคะ ก็จะทำเป็นแบบนี้นะ พร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยค่ะ โค้งเป็นลักษณะนี้นะคะ โค้งชายริบบิ้นเป็นลักษณะนี้ค่ะ แล้ว สอด นะคะ ชายริบบิ้นจะสอดลักษณะนี้นะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้ค่ะ บีบๆนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ นำเหรียญขึ้นมาเลยค่ะ พลิกกลับมาด้านนี้นะคะ นำเหรียญสอดใส่ตรงนี้ค่ะ เสร็จแล้วดึงชายตรงนี้ค่ะ ก็จะแน่นนะคะ สองสองด้านนะคะ เราดึงให้กระชับค่ะ ขั้นตอนนี้เราก็จะมาตัดชายริบบิ้นด้านสั้นนะคะ ออกค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็นำชายอีกด้านมาสอดลงตรงนี้ค่ะ เป็นปลายแหลมนะคะ จะสอดลงตรงนี้ค่ะ พลิกกลับมานะคะ สอดด้านนี้อีกครั้งหนึ่งค่ะ เพื่อทำการล็อกเหรียญเอาไว้นะคะ พลิกกลับมาค่ะ ก็จะเป็นห้าเหลี่ยมนะคะ ตอนนี้ก็จะดังดูไม่ชัดนะคะว่าเป็นห้าเหลี่ยม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะโค้งริบบิ้นนะคะ โค้งเป็นลักษณะนี้ค่ะ ครอบตรงเหลี่ยมตรงนี้ไว้นะคะ ก็จะเป็นปลายแหลมลักษณะนี้ค่ะ ข้ามมาหนึ่งมุมนะคะ ข้ามมา ข้ามมามุมนี้ค่ะ ข้ามมาตรงนี้เลย ข้ามเหลี่ยมมาหนึ่งเหลี่ยมนะคะ โค้งลักษณะเหมือนเดิมค่ะ เป็นปลายแหลมลักษณะนี้นะคะ เพื่อเราจะทำเป็นรูปดาวนะ ข้ามมุมนี้มานะคะ ทำตรงนี้เลยค่ะ ทำเหมือนกับ เหมือนกับไอ้มุมแรกมุมที่สองที่เราทำค่ะ ต่อไปก็ข้ามตรงนี้มานะคะ เราจะทำให้ครบทั้งห้ามุมค่ะ เป็นดาวห้าแฉกนะคะ ถึงมุมสุดท้ายค่ะ ก็จะได้เป็นห้าแฉกแล้วนะคะ ต่อไปเป็นรอบที่สองค่ะ เราก็จะข้ามมุมนี้มานะคะ ก็จะมาเนี่ยค่ะ ในรอบที่สองเราก็ขึ้นตรงนี้นะ โค้งทำเหมือนเดิมค่ะกับรอบแรก ข้ามมาหนึ่งมุมตรงนี้ค่ะ ก็จะมาต่อตรงนี้ มุมนี้นะ ข้ามมาค่ะ พอมาถึงมุมนี้นะคะ ก็จะครบสองรอบเลยค่ะ ครบสองรอบแล้วนะคะ พลิกกลับมาด้านนี้ค่ะ ด้านหลังตรงนี้นะ แล้วเราก็จะโค้งปลายริบบิ้นลักษณะนี้นะคะ โป้งด้านขวามือนะคะ จับแบบนี้ไว้นะคะ เนี่ยค่ะ ทำแบบนี้นะ โค้งซ้อนแบบนี้ค่ะ แล้วห่วงตรงนี้นะคะ เราก็จะไปเกี่ยวไว้ตรง อ่า แฉกที่เราทำไว้เมื่อสักครู่นะคะ ดึงให้แน่นนะคะ แต่ไม่ต้องแน่นถึงขั้นว่าริบบิ้นเรายับนะ เอาพอดีค่ะ มุมที่สองค่ะ ก็ทำเหมือนเดิมค่ะ แบบนี้นะ เกี่ยวไว้ตรงแฉกที่เราทำค่ะ ตรงนี้นะคะ เหมือนจะฝืนริบบิ้นนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ ไม่วอรี่นะคะ ตรงนี้ พอเดี๋ยวตอนจบก็จะออกมาสวยมากค่ะ เกี่ยวตรงมุมแหลมตรงนี้นะคะ ยับอย่างนี้ไม่ต้องวอรี่นะคะ ก็ทำไปเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวจะออกมาสวยเองค่ะ ตอนนี้เพื่อนๆเข้าใจแล้วใช่ไหมคะว่าทำไมจ่าถึงใช้ริบบิ้นยาวค่ะกับลายนี้นะคะ ก็เพื่อจะให้แน่นค่ะ รูปทรงดาวจะได้ออกมาดูสวยงามนะคะ ทำวนไปเรื่อยๆค่ะ ตอนนี้นะคะเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ รูปดาวเราก็ออกมาสวยแล้วนะคะ อ่า ตรงนี้ของเราสวยแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะทำการเก็บค่ะ ก็ตรงนี้ก็จะโค้งเหมือนเดิมนะคะ โค้งไว้ลักษณะนี้นะคะ ทีนี้เราก็ใช้ริบบิ้นค่ะ เราก็จะมาสอดตรงนี้นะ สอดตรง สอดตรงแฉกค่ะ หรือว่าตรงกลีบถัดไปนี่เองนะคะ ห่วงตรงนี้นะคะ เราก็จะ เนี่ยค่ะ จะเข้ามาตรงมุมนี้พอดีเลย ตรงแฉกนี้พอดีนะคะ ทำเหมือนเดิมค่ะ เมื่อสักครู่ ตอนนี้เราก็จะเริ่มเก็บแล้วนะคะ เก็บริบบิ้นแล้วค่ะ ใช้ริบบิ้นนะคะ สอดเข้าใน มุมถัดไปค่ะ ช่องตรงนี้นะคะ เราก็สวมปึ๊บเลยค่ะ ทำเป็นโค้งลักษณะนี้นะคะ แล้วสอดเข้าค่ะ ที่ช่องตรงนี้ ช่องของกลีบถัดไปค่ะ เพื่อนๆคนไหนนะคะที่เข้าเพิ่ง ที่เพิ่งเข้ามาชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้จาด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้จาค่ะในการทำผลงานครั้งต่อไป สำหรับทุก ทุกท่านนะคะที่เข้ามาชมมาติดตามตั้งแต่แรกๆนะคะ จาก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขค่ะ โชคดีมีความสุขกันทุกท่านนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ เราทำเราทำนะคะหนึ่งสองสาม แค่นี้พอนะคะสอดครบ สามสามครั้งเราเราพอค่ะเราก็จะตัดชายริบบิ้นออกนะคะ ให้เหลือไว้นิดหน่อยค่ะชายริบบิ้น ถ้าชื่นชอบในผลงานของจานะคะ ฝากกดแชร์ ฝากกดแชร์ด้วยค่ะ หนึ่งแชร์ของท่านหนึ่งไลค์ของท่านนะคะเป็นกำลังใจให้จาค่ะ ฝากด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะเราก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันอีกครั้งคลิปหน้านะคะเราก็มาลุ้นกันนะคะว่าจาจะทำลายไหนนะ ติชมเข้ามาได้ค่ะโดยการเม้นใต้ภาพได้เลยนะคะ